น้องแบงค์ชอบขุดดินมาก ทุกวันเขาจะถือจอบเล็กๆไปขุดดินที่หน้าบ้าน เพราะหวังว่าจะเจอไหสมบัติที่คนโบราณฝังไว้ แต่ไม่ว่าจะขุดลึกแค่ไหน ก็เจอแต่หลุมที่ว่างเปล่า จนวันหนึ่งแม่เดินตกหลุมที่แบงค์ขุดไว้ แบงค์แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าขุดดินมั่วแบบนี้ แม่ดุเสียงดังก่อนจะเดินไปหยิบไม้เรียว แบงค์เห็นท่าไม่ดีเลยรีบวิ่งหนีไป แต่แบงค์ก็ไม่ยอมแพ้ กลางดึกคืนนั้น เขาแอบย่องไปขุดดินที่หลังบ้าน ขุดไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เจอไหแปลกๆ แบงค์ดีใจมาก ต้องเป็นไหสมบัติแน่ๆ เขารีบเปิดดูทันที ทันใดนั้นก็มีแสงสีฟ้าพุ่งออกมาจากไห ผียายแก่น่ากลัวปรากฏตรงหน้า ขอบใจที่ปล่อยยายนะไอ้หนู เฮ้เฮ้เฮ้แม่ แม่ช่วยด้วย โอ้ยมด มดเต็มขนมเลย เขาคว้าขนมขึ้นมา นี่มันขนมของฉันนะ ใครใช้ให้พวกแกแย่งไปกิน เขาพูดไปก็บี้มดไปจนตายเกลื่อนโต๊ะ มดตัวหนึ่งหนีรอดไปได้ มันรีบวิ่งกลับรังทันที ไม่ไหวแล้ว เจอเด็กคนนี้ทีไร ไม่ตายก็พิการ เราต้องแก้แค้น มดตัวนั้นรีบไปฟ้องนางพญามด นางพญามดได้ฟังก็โกรธตะโกนเสียงดัง เหล่ามดจงฟัง ถึงเวลาเอาคืนเจ้าข้าวฟ่างแล้ว ค่ำคืนนั้นข้าวฟ่างหลับปุ๋ยอยู่บนเตียง แต่แล้วเขาก็สะดุ้งตื่น เพราะรู้สึกคันยิบยิบทั่วตัว มดมาจากไหนเนี่ย เต็มไปหมดเลย ข้าวฟ่างร้องเสียงหลง มดทั้งรังรุมกัดข้าวฟ่าง ตั้งแต่นั้นมาข้าวฟ่างเข็ดเลิกบี้มดไปเลย แต่เขาก็ไม่ลืมปิดฝาขนมให้แน่นทุกครั้ง ไม่งั้นแก๊งมดจอมแสบอาจกลับมาอีก เด็กชายแจ็คกินเผ็ดไม่ได้เลย จนเพื่อนๆล้อเขาว่าแจ็คจืดชืด แจ็คเลยตั้งใจฝึกกินเผ็ดให้ได้ วันหนึ่ง แจ็คเจอคลิปป้าคนหนึ่งใน YouTube ป้าแกเทพริกใส่ก๋วยเตี๋ยวจนหมดขวดแล้วกินหน้าตาเฉย ป้าคือไอดอลของผม แจ็คตาเป็นประกายก่อนจะวิ่งไปร้านก๋วยเตี๋ยวทันที แจ็คสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วเทพริกใส่จนหมดขวด เอาล่ะ แจ็คคนใหม่ต้องเกิดขึ้น แล้วเขาก็ตักเข้าปากคำโต เผ็ด เผ็ดสุดๆ แจ็คเผ็ดมากจนพ่นไฟได้ หน้าแดงปากบวม วิ่งไปซดน้ำเย็นจนหมดกระติก เจ้าของร้านหัวเราะ จะหัดกินเผ็ดต้องค่อยๆฝึกสิเด็กน้อย แต่ตอนนี้จ่ายค่าพริกกับค่าน้ำเพิ่มด้วยนะ แจ็คเดินคอตกกลับบ้าน ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่โดนล้อว่าแจ็คจืดชืดแล้ว แต่โดนล้อว่าแจ็คปากบวมแทน เช้าวันนี้แม่ปลุกใบเตยให้ไปโรงเรียน แต่เธอกลับมุดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ไม่เอาไม่เอา ไม่อยากไปโรงเรียน แม่พยายามกล่อมยังไงก็ไม่เป็นผล ใบเตยงองแงสุดฤทธิ์จนแม่ต้องยอมให้เธออยู่บ้านอีกวัน คืนนั้นขณะที่ทุกคนหลับสนิทเสียงแกรกๆดังขึ้นจากโต๊ะหนังสือของใบเตย ใบเตยจ๋า เสียงกระซิบดังขึ้น เธอสะดุ้งตื่นแล้วขยี้ตา มองไปที่หนังสือเรียนพูดได้ ทำไมหนูไม่ไปโรงเรียนล่ะ ถ้าไม่ไป หนูจะพลาดเรื่องสนุกๆนะ แต่ถ้าไปโรงเรียน หนูจะได้รู้จักโลกกว้าง ได้พบเพื่อนดีๆ และได้ออกผจญภัยในความรู้ใหม่ๆทุกวันเลยนะ ใบเตยตาโต หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น รุ่งเช้า เธอรีบลุกจากเตียง สวมชุดนักเรียนแล้ววิ่งไปหาแม่ แม่คะ หนูอยากไปโรงเรียนแล้ว มิลกี้ ลงมาเล่นน้ำกันเถอะ เสียงใสๆทำให้มิลกี้สะดุ้ง โลมาสีชมพูลอยตัวอยู่ไกลๆ ดวงตากลมโตใสนั้นเต็มไปด้วยความขี้เล่น มิลมิลกี้กลัวน้ำ เธอตอบเสียงสั่น โลมายิ้ม ถ้ามิลกี้ว่ายน้ำได้ เราจะพาไปเที่ยวเมืองใต้สมุทรนะ มิลกี้ตาโต เมืองใต้สมุทรมีจริงเหรอ แน่นอน แต่ต้องหัดว่ายน้ำก่อนนะ แล้วโลมาน้อยก็เสกฟองน้ำมาห่อตัวมิลกี้ มิลกี้ค่อยๆลอยขึ้น เรียนรู้การเตะขาและใช้แขนพยุงตัว ความกลัวจางหายไป เธอหัวเราะออกมาอย่างตื่นเต้น ทันใดนั้น ประตูเมืองใต้สมุทรเปิดออก ปราสาทปะการัง ฝูงปลาหลากสีโอบล้อมตัวมิลกี้ไว้ มิลกี้ยิ้มกว้าง เธอไม่กลัวน้ำอีกต่อไปแล้ว